ประกันนะครับว่าช้าง
ขอบคุณไปยังดอกกุหลาบขอ
หลายๆเชือกนะครับตอนเย็น
บคุณไปยังดอกกุหลาบด้วยนะครับผมขอบคุณไปยังของขวัญ
ช้างแต่ละเชือกนะครับตอนเย็นนะครับไม่มีอาบน้ำเหมือนกันกล้วยนะครับผมครับบางครั้งก้านกล้วยอาบ2
ครับผมเขา
ทุ่มก็มีนะครับ
ครับผมเขาอาบแป๊บเดียวเสร็จครับผมแต่คุณ3 ชั่วโมงครับ
ครับเต็มที่ครับผม
เพราะว่าพ่อควานก็ต้องอาบไปด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำอาบนะครับ ดูจุดถ่ายทำนะครับตอนนี้ถ่ายทอดสดไปทาง TikTok อยู่นะครับ
อาบน้ำก่อน
สวัสดีครับผม
สวัสดีทุกท่านนะครับทาง TikTok
พามาดูพ่อหนุ่มก้านกล้วยตอนนี้พ่อควานกำลังจะอาบน้ำให้ครับผม
ช่อง Chang Surin นะครับ นี่งานด่วนนะครับงานพิเศษเลยนะครับ
อยู่ใส่
ครับตำบล ที่บ้านโนนน้ำแพงนะครับผมนะครับ
โอ้ยค่อยไม
มาแบบฉุกเฉินด้วยครับผม่
รู้จักเด้อ อาบน้ำครับพรุ่งนี้หนุ่มก้านกล้วยมีงานด่วนว่างั้นนะครับ ก็พามาเล่นกับพ่อหนุ่มก้านกล้วยเช่นเคยครับผม
พอดีรถเสียด้วยครับผมนะครับไปซ่อมรถอยู่นะครับ นี่ก่อนลงนี่ก่อน กันก็ยังไม่รู้ตัวด้วยครับผมครับ ถ้าบอกไปรู้จะรู้หรือเปล่า
วันนี้เลยขัดหล่อนะครับพรุ่งนี้มีงานด่วนว่างั้นนะครับ หนุ่มหล่อก้านกล้วย
เพิ่งทราบข่าวยังไม่กี่ชั่วโมงครับผมนะครับ
อ๋อ
รถก็เสียด้วยครับผมนะครับ เอ้า
ไม้นั้นเขาไว้ถูนะครับนะ ไม้ตรงกลางนะครับหนุ่มก้านกล้วยชอบถู อาบน้ำให้หนุ่มก้านกล้วยครับผม จะแย่งสายยางจากพ่อควานเรานะครับ
โอ้ยยัง
ต่อยครับผมสายฮานะครับดูน้ำมี สายยางนี้รุ่นพิเศษนะครับนี่สายยางรุ่นพิเศษ เจ้าอย่ามั่วนะต้อย
ครับ
เจ้าอย่ามั่ว
ไม่ได้มั่วครับผมดูนะครับคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับที่เข้าชมนะครับช่อง Chang Surin นะครับ แล้วก็
โอ้โหอาบน้ำให้กล้วยพูดนะ
กล้วยยังไม่ไลฟ์นะครับ ครับสวัสดีครับผมนะพอดีมาทำยูทูบนะครับผมนะครับผมก็แซวเล่นนะครับ
อาบน้ำ
พอดีพ่อควานนะครับจะเปิดกล้องทาง YouTube ยังไม่เป็นเลยนะครับวันนั้นนะครับไปเล่นน้ำผมเปิดทั้งวันนะครับ
โอ้ค่อยก็บอกเจ้าละตัว
จำไม่ได้ครับผมนะครับเวลาไปหลงหลงลืมนะครับ
ก็บอกเจ้าหลายรอบแล้ว
ก็อาศัยแต่เคยไลฟ์ TikTok นะครับผม
ก็ยังว่านะครับส
สวัสดีชาว TikTok ของเรานะครับผมนะครับอยู่คนละมุมนะครับคนมุมกล้องนะครับ
ายตาแกไม่ดีครับผม
ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยได้จริงๆนะครับบางทีก็อ่าน ปึ๊บเป็นห้าอย่างนี้นะ ถ้าจะพูดจริงๆแล้วมันตรงไป
นู่น บางคนอาบให้ กล้วยก็เล่นดินเฉย
วันนี้ชอบเล่นทรายแล้ว ทรายหมดนะครับเล่นดินโคลนต้องแดง
ต้นนี้รู้สึกว่าจะแข็งแรงดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ยังไม่ตายนะครับเพื่อนกันก็ตายไปแล้วครับหนึ่งต้นนะครับ
คันคันคันวันนี้ไปตัดหญ้าด้วยคันไปหมดเลยครับผม คันตั้งแต่ขาจนเอานิ่งก่อนลูก
มี
นิ่ง
งานที่ไหนนะพรุ่งนี้
ตรงนี้ไปอยู่ที่เดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวชมตามคลิปกันแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่า
มีรับลมคมในครับทุกวันนี้ รับลมคมในครับทุกวันนี้ธรรมดาที่ไหน
เปล่านะครับอยากเขาเชื่ออื่นไปแล้วครับผมนะครับคนที่อยากได้การช่วยไปร่วมนะครับ
บ่ อ๋อ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนที่พูดนะครับ
ตัวประกอบว่างั้นเถอะ
ถ้าเราจะเป็นพระเอกไม่ได้หรอกครับ
ครับผมเขาเรียกตัวประกอบไปด้วยเปียกกองเจ้าพุ่น
ไม่ ต้องผมเนาะ
น้ำมันเปียกกองเจ้าได้นั่น
สวัสดีหนึ่งท่านครับผมนะครับหายหมดเลยนะครับตกใจไม่ได้พูดเลย หมดเลยครับผมนะครับ
รอตามดูครับผม รอตามดูว่าช่องพ่อหนุ่มก้านกล้วยเขาจะลงคลิปให้ทุกท่านได้รับชมไหมนะครับ เพราะว่า
ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณทุก user นะครับผมครับ
เป็นอาทิตย์นะครับเขาไม่เคยลงคลิปเลยนะครับ ช่องหนุ่มก้านกล้วย
ครับสวัสดีครับผมนะครับผู้เข้ามาใหม่นะครับ ไม่ต้องอาย
นี่แหละครับผมพ่อหนุ่มก้านกล้วยพรุ่งนี้จะมีงานนะครับ วันนี้ต้องอาบน้ำแต่งรอ ส่วนพ่อควานก็อาบด้วยกันครับอาบทีเดียวเสร็จนะครับผม
สวัสดีครับ
อาบทีเดียวให้มันเสร็จไปเลยนะครับพรุ่งนี้ไม่ต้องอาบครับผม
แซวเล่นแซวเล่นครับผมนะครับก็สนุกสนานนะครับ แต่ถ้าคุณแม่ควานอยู่ด้วยเห็นท่าทางนี้ เป็นลมแล้วครับผมผมชอบที่เล่นนะครับ
ดีแล้วครับดีแล้วครับ จัดไปครับผม ก็รอติดตามดูนะครับพ่อหนุ่มก้านกล้วย
แล้วก็คัดด้วย
ต่อตามดูครับ
ง่ายเดี๋ยวลูกเจริญ
พ่อหนุ่มก้านกล้วยเขาจะไปแห่ที่ไหนนะครับลองติดตามดูว่าในช่องเขาจะ อัพให้ทุกท่านได้รับชมอีกไหมนะครับ ผมว่า3 ชั่วโมงก็ไม่เสร็จนะครับนี่อาบแบบนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับผมนะครับ
เพราะว่าคนนึงอาบคนนึงก็เล่นนะครับ
ถ่าย story ด้วยนะครับครับได้ครับผมครับได้ครับผมครับ
ดูครับ เล่นรุนแรงเหมือนกันนะครับต้นไม้แต่ก่อนต้นนี้จะคู่กันนะครับ
ต่ออีกแล้ว
แต่ต้นนั้นหักไปแล้วนะครับ หนุ่มก้านกล้วยจัดการไปที่เรียบร้อยแล้ว มันเขี้ยวครับผมมันเขี้ยว
แต่เทสดีนะครับเพราะความลง story ก็ยังไม่เป็นนะครับแต่ต้องมีคุณแม่นะครับถ้าคุณแม่โอเคก็ได้นะครับผมครับ
นี่ก็จะตกมันไม่กระตกมันสักทีครับผม
เขาถ่ายจะไปขี่หรือเปล่านะครับ
หนุ่มก้านกล้วย
งานนะครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ สุดหล่อของเรา สุดหล่อมาแล้วครับ
พรุ่งนี้นะครับผมได้ยินว่าสายเชือกนะครับผมนะครับที่จะมาอยู่ที่วัดสว่าง ตำบลหนองเรือนะครับวัดนี้ก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ ขบวนจะยิ่งใหญ่มากครับตอนเข้าวัดนะครับผมความเข้าใจ
พ่อควานก็อาบน้ำให้มันเสร็จสรรพเลยครับผมดู
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าเยี่ยมชมช่องไผ่การกล้วยนะครับ
อาบน้ำให้เสร็จสรรพเลยครับผมดู หนุ่มก้านกล้วย
วันนี้ปกติแล้วพ่อควานว่าจะเอาก้านกล้วยนะครับไปเล่นน้ำอยู่ลำน้ำมูลนะครับกับน้องๆในเช้านะครับผมนะครับแต่พอดีผิดพลาดนะครับไปไม่ได้เลยนะครับ การเดินทางไม่สะดวกครับ ก็ไปไม่ได้เลยต้องอยู่คาที่ครับผมนะครับ
คามองมาสั่นไหมคามองเลยมาสั่นไหม
ไปไม่ได้นะครับ
คามองเลยมาสั่นไหม
ตอนนี้รถของก้านกล้วยนะครับ
ชอบหยอกนะครับชอบ
รถ
พูดหยอกล้อกันกับพ่อหนุ่มก้านกล้วยนะครับ
ไปไม่ได้นะครับ
ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคลายเครียดได้คลายเครียดครับผม
เหมือน
พูดกับแกแล้วสนุกนะครับ
พูดนะครับท่านก็อยู่กับน้องคน
หัวเราะตลอดนะครับ
เหมือนอยู่
นี่นี่นี่ อยากได้ทรงผมใหม่นะครับหนุ่มก้านกล้วย นี่ เท่เท่พ่อหนุ่ม
น้อง
หล่อแล้วหล่อแล้ว รอติดตามดูแล้วกันนะครับผมพรุ่งนี้เขาจะไปแห่ไม่รู้เขาจะถ่ายให้ดูหรือเปล่านะครับ เพราะ
นี้นะครับถ้ามีโอกาสได้ถ่ายทำก็จะถ่ายให้ดูนะครับ
ว่าช่องเขาไม่รู้นะครับเขา
พอดีเรามีแต่ลูกสาวนะครับต้องการเกินมาแล้วนะครับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ
อาบให้มันเสร็จสับ
วันนี้พ่อควานต้องทำงานหนักนิดนึงนะครับ
อาบให้เสร็จสับเลยใช่ไหมครับน่ะ
ก็ ตอนแรกว่าจะอาบให้กันไปถึงที่นะครับเลยแบบ
พ่อควานอาบไปก่อนแล้วนะครับ
เล่นเลย โอ้นะครับแย่งสายยางแล้วนะครับ
อยากจะแย่งสายยางเลยครับ
นี่ครับ
ขี้เล่นดูขี้เล่นทั้งพ่อควานทั้ง ช้างครับผม ดูครับบนหัวสังเกตให้ดี งัดงัดงัด หักเด้อกล้วยหักเด้อ งาหักเด้องากระเด็นเด้อ หักบ่อยนะครับ สำหรับ ก้านกล้วย
คนเดียวมาอ่านคอมเมนต์ให้ผมหน่อยครับ
บ่ครับ
ต้องจนนะครับ คอมเมนต์ที่ว่าฟันสายตาไม่ดีนะครับ
พ่อควานบอกแล้วครับอ่านคอมเมนต์ไม่ออกนะครับ อ๋อตกลงเลย มาดูตลกหรือดูอะไรกันแน่ครับนี่ตอนนี้
ครับเล่นน้ำครับเล่นน้ำครับผมนะครับผ่านครับคอมเมนต์นะครับ
ไหน
ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับผมนะครับ
ไหนเลื่อนไปเบิ้งเลื่อนให้สุด
นอกนั้นผมอ่านไปแล้วครับ
บ่ เดี๋ยวผมอ่านให้ไป
นี่เงินด้วย
อ๋อ มันมีหยังดอก
ไม่มีอะไรเหรอ
เออ กล่องอยู่หมองนึงสั่งอยู่หมองนึงเนาะคนเนาะ โอ้
โอ้เอาซ่อนเลย
จัดไปแจมแล้ว แจมแมว ดูครับชุดอุปกรณ์ถ่ายทำของช่องหนุ่มก้านกล้วยครับผม ท่านใดอยากเห็นนะครับนี่เบื้องหลังนะครับเบื้องหลัง
ชุดอุปกรณ์ถ่ายทำของช่องหนุ่มก้านกล้วยครับผม ท่านใดอยากเห็นนะครับนี่เบื้องหลังนะครับ
เบื้องหลังของช่องพาย ก้านกล้วยแฟมิลี่ครับผม แบบนี้นะครับผม
เคยปกติอยู่แล้วว่าพ่อควานเคยกระโดดหลายครั้งนะครับขึ้นตีลังกา 3-4 รอบขึ้นงานนะครับการก็จะโยงนะครับ
ครับ
ตอนแรกว่าจะถ่ายลง TikTok ให้ชมนะครับ กลัวแบบผิดพลาดนะครับ
ครับ
กลัว TikTok ไม่ยอมรับ
กลัว กลัวขาหัก
จริงๆนะครับเล่นกันนะครับผมตอนแรกคิดว่าจะถ่ายนะครับแล้วทีนี้ก็
โอ้โห อย่างที่บอกครับแกกลัวขาหักครับผมแกกลัว
เลยเปลี่ยนแปลงครับผม เอานี่ก่อน
ขอบคุณไปยังทุกท่านด้วยนะครับผมทาง TikTok เลยครับ ร่วมพูดคุยสอบถามกันได้ครับผมท่านใดใจดีนะครับกรุณาส่ง ของขวัญนะครับให้กับ พ่อหนุ่มก้านกล้วยเราด้วยนะครับ
ผมรับประกันนะครับว่าช้าง
ขอบคุณไปยังดอกกุหลาบขอ
หลายๆเชือกนะครับตอนเย็นๆ
บคุณไปยังดอกกุหลาบด้วยนะครับผมขอบคุณไปยังของขวัญ
ช้างแต่ละเชือกนะครับตอนเย็นนะครับไม่มีอาบน้ำเหมือนกันกล้วยนะครับผมครับบางครั้งการกล้วยอาบ2
ครับผมเขา
ทุ่มก็มีนะครับ
ครับผมเขาอาบแป๊บเดียวเสร็จครับผมแต่คุณ3 ชั่วโมงครับ
ครับเต็มที่ครับผม
เพราะว่าพ่อควานก็ต้องอาบไปด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำอาบนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยว
โอ้ กล้องเขาเนาะกะลีโตนเนาะกล้องเขา ขอบคุณไปยังหัวใจทุกดวงด้วยนะครับผมมอบให้กับช่องก้านกล้วยครับ ดูชุดถ่ายทำครับตอนนี้ถ่ายทอดสดไปทาง TikTok อยู่นะครับ ครับสายยางว่าแล้วชอบเล่นสายยางนะครับผมหนุ่มก้านกล้วย
มานี่เร็ว นอนลงนี่เร็ว มานี่มานี่นอนลงดีกว่า
มีใครดูมีคนดู2 ท่านเอง
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรสองท่านเลยคือกำลังใจของผมนะครับ ขอบคุณสองท่านนะครับเป็นกำลังใจของผมนะครับ ครับพ่อควานใจดีนะครับ ถ้าส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับรับแหวนคนละวงเลยครับผมนะครับสำหรับสองท่านที่อยู่นะครับ จริงๆครับผมนะครับ
นี่ครับ
ถ้าส่งมาตามคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แหวนหางานกล้วยครับผม อันนี้แล้ว
3 ชั่วโมง3
เนาะ
ชั่วโมงไม่เสร็จแน่นอนครับผม
อันนี้ยังไม่ได้สัก
ช่องหนุ่มก้านกล้วย
ยังไม่ได้ถูเลย
ยังไม่ถูก
ยังไม่ถูเลยทำไงดีเนี่ย ก้านกล้วยก็งอแงด้วย อันนี้รู้สึกว่างอแง
นู่น ขัดเดี๋ยวก็มีงากระเด็นนะครับสักวันมีงากระเด็นแน่นอนนะครับหนุ่มก้านกล้วย
เอาไปเอา
ชอบเล่นนะครับ ดูครับต้นไม้หักก็ฝีมือเขานั่นแหละครับผม
มา
ดูครับสายน้ำก็สั่งรุ่นพิเศษนะครับนี่ ฉีดด้านนู้นออกด้านนี้ครับผม สายน้ำรุ่นพิเศษครับผม
เดี๋ยวก็สวย เดี๋ยวก็อีกไม่นานถ้าถูไปเรื่อยอาจจะเห็นตัวเลขนะครับ ถ้าเห็นตัวเลขนั้นเดี๋ยวพ่อควานจะบอก อันนี้เก็บไว้ที่
จัดไปครับผม อย่างที่บอกนะครับมาตรงนี้ส่วนมากจะฮามากกว่านะครับหาสาระก็ไม่ได้แล้วครับผมต้องบอกเลยนะครับ แต่ก็พามารับชมนะครับพามารับชมหนุ่มก้านกล้วยนะครับ เพราะหนุ่มหล่อ อีกหนึ่งเชือกในเครือของทีมงานช้างป่าครับผม หนุ่มก้านกล้วย
พอดีตัวเล็กถ้าตัวเล็กเล่นเยอะกว่านี้อีกนะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าเป็นตัวเล็กนะครับอันนี้ก้านกล้วยใหญ่แล้วนะครับ
ใช่ครับผมกว่าจะอาบน้ำเสร็จก็ค่ำพอดีครับผม3 ชั่วโมงครับผมบอกไว้เลยครับ โอเคครับผมนี่แหละครับพามารับชมนะครับบรรยากาศยามเย็นๆกับพ่อควานสายเฮฮาปาร์ตี้นะครับผม
เร็ว วันนี้ท่านก็ยังไม่รู้เลยว่าจะออกงานนะครับผม
ขอบคุณอย่างทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดี
ครับ
ครับ
ส่งจุ๊บนะครับ
ครับ
ส่งจุ๊บนะครับ